ครับสวัสดีครับพี่น้อง FC ทุกทุกท่านครับ ผมนครตะลอนวัวนะครับเด้อ นะครับ ผมบ่ได้ลงคลิปมาหลายมื้อครับผมลงครั้งสุดท้ายคือวันที่สิบห้ากันยายนสองพันห้าร้อยหกสิบห้าครับ ตอนนั้นเป็นตลาด วัวอยู่บ้านกุดหว่านะครับตำบลกุดหว่าอำเภอกุฉินารายจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ ซึ่งหลังจากนั้นมานะครับตั้งแต่วันที่สิบหกกันยายนมานะครับผมก็บ่ได้ลงคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งเลยนะครับ นะครับหลายคนก็ ถามมานะครับ นะครับผมก็ขอแจ้งให้พี่น้องนะครับ FC ทุกท่านได้ทราบนะครับเด้อกับผมนครตะลอนวัวนะครับ บ่ได้หายไปไสครับแต่ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่ บ่สำบายจักหน่อยครับนะครับคือเกี่ยวกับ ดวงตานะครับกำลังรักษากับคุณหมออยู่นะครับ นะครับมีปัญหาเกี่ยวกับดวงตานะครับขับรถบ่ได้ครับมองบ่เห็น นะครับ ตัดคลิปก็บ่ค่อยเห็นหุงนะครับก็เลยกำลัง นะครับรักษากับคุณหมออยู่นะครับ เอาถ้ามือใดนะครับถ้า หายเป็นปกตินะครับผมนครตะลอนวัวนะครับก็สิกลับมา ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อครับเด้อนะครับขอแจ้งให้พี่น้อง นะครับ FC ทุกๆท่านนะครับได้รับทราบนะครับ นะครับยังบ่ทันได้เซาเฮ็ดช่องนะครับเด้อแต่ว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่พักนะครับรักษา รักษาตาครับตาตาตาบ่ค่อยดีปานใดครับ อาจสิเป็นย้อนเฒ่าแล้วก็ได้ <laughs> นะครับก็ขอให้พี่น้องแจ้งให้พี่น้องได้รับทราบครับ นะครับขอขอบคุณพี่น้องทุกๆท่านครับที่เป็นห่วงที่สืบถามมาเด้อ เอาขอบคุณพี่น้อง FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ